สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมา ทำการต่อวงจรของ lab ที่2นะคะ ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือแผ่น photo board นะคะ จะใช้เป็นแผ่นเล็กหรือว่าแผ่นใหญ่ก็ได้นะคะแต่ในการทดลองนี้เราจะใช้เป็นแผ่นเล็กนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบอร์ด Arduino นะคะซึ่งใน lab นี้ก็จะใช้เป็นบอร์ด Arduino Uno นะคะ ต่อมานะคะในส่วนของ หลอด LED นะคะเราจะใช้ LED ขนาด 5 มิลลิเมตรนะคะสีไหนก็ได้นะคะ จำนวน 8 ดวงนะคะต่อมานะคะก็จะเป็น resistor นะคะซึ่งใน lab นี้จะใช้ ค่า resistor 560 โอห์มนะคะแต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยใช้เป็น 680 โอห์มนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น สายจัมป์ตัวนี้นะคะซึ่งเราจะใช้เป็นสายตัวผู้กับตัวผู้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น แหล่งจ่ายไฟนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็น power bank หรือว่าต่อจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยก็ได้นะคะ เรามาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะก็ นำ LED นะคะมาต่อลงบนแผ่น photo board นะคะซึ่ง ขาสั้นของ LED จะเป็นขาลบนะคะขายาวก็จะเป็นขาบวกนะคะ แล้วก็ ต่อลงไปบนแผ่น photo board ได้เลยนะคะ ทั้งหมด 8 ดวงเลยนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะก็ให้เรานำ resistor นะคะทั้ง 8 ตัวมาต่อเข้ากับ LED ทั้ง 8 ดวงนะคะซึ่งต่อเข้ากับขาลบของ LED ทั้ง 8 ดวงเลยนะคะส่วนอีกขาหนึ่งก็ต่อลงไปที่ช่อง ground ที่เราจะต่อเข้ากับ Arduino นะคะ แบบนี้นะคะ ขาลบจะอยู่ที่ขาที่ 2 นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ต่อไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ ให้เรา นำบอร์ด Arduino นะคะ มาต่อเข้ากับ วงจรที่เราต่อไว้นะคะซึ่งเราจะใช้พอร์ตที่ 2 ถึงพอร์ตที่ 9 บนบอร์ด Arduino นะคะ แล้วก็นำไปต่อเข้ากับขาบวกของ LED ทั้ง 8 ดวงที่เราต่อไว้นะคะ ตามลำดับเลยเพื่อนๆจะต่อไป ทางไหนก็ได้นะคะ เริ่มจากทางไหนก็ได้ นี่นะคะ แล้วก็ ต่อเข้าไปที่ขา บวกนะคะของ LED ทั้ง 8 ดวงนะคะ นี่นะคะ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งบอร์ด Arduino ของเรานะคะ ก็ทำการใส่โค้ดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งโค้ดก็จะมีประมาณนี้เลย ต่อมานะคะก็ ต่อสายจ้ำไปที่ ground บนบอร์ด Arduino นะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะนำสายที่ต่อจาก ground ของ Arduino มาต่อเข้ากับ ground บน protoboard นะคะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ นี่นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ LED นะคะก็จะติดไปตามลำดับสายที่เราได้เสียบไว้กับบอร์ด Arduino ซึ่งตามโค้ดที่เราได้เขียนไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ